มือเศร้าเล่นอยู่รุ่น ตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลยแล้วกับแม่มวนกุบ กับนี่เชียงนี่
ทางลงก็จะลึกเติบ
กระทงสีหลงทางหรือทางสีหลงกระทงนี่ เอ้า อาลูกชายข่อยสิลงน้ำเลิกได้
ตามสบายใจเลย
นี่ละร้อยนี่ละมองมองค่อยมองน้ำไหลนี่ไหม
โอ้ยน้ำมาแก่น้ำแห้ง
โอ้
ขอเพียงว่านั่น
วันนี้ทำไมหนี้หนีหนีสิ เอาบอกให้คนหนีไม่ได้บอกให้สร้างหนี สนุกใหญ่แล้วค่ะเด็กๆได้มาเล่นน้ำใช่ล่ะ
อันนี้เป็นน้ำมูล
นี่ลอยตรงนี้ให้ไหลลงไปน้ำลึกๆนู่น มามันมีหลายอันอยู่ เดี๋ยวเห็นมาห้องกันหมดก่อน นี่นะคะตรงที่น้องดาวมาเล่นน้ำกับแม่แป้งนะคะ โอ้กระทงลูกไส้ข่อยจะกินกระทงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังไม่ได้อธิษฐานเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะคะให้แม่ถือกระทงรอนะคะ ยังไม่ได้อธิษฐานเลย เนี่ยลอยตรงนี้ลงไปนู่นเลย นี่เรามายืนตรงนี้เนี่ยก็ปล่อยลอยลงไปนี่
มามามาบัวบานมาแล้ว ทีมงานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์มาแล้วครับ
โอ้ โอ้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 ยังล่ะนี่ โอ้ ฐานะมารอเพื่อนนานนะคะพลอยทองดู
แม่เอากระทงมาด้วยเอากระทงมาด้วยมามานี่เลยมาไหว้ศาลพ่อปู่ก่อน
โอ้โอ้โอ้
มาแม่แม่
โอ้โหคุณมาแบบทำไมมาแบบนั้นเลยครับ นี่เห็นแล้วค่ะ วันนี้มาขอพรจากหลวงปู่ตานะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะวันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง มาลอยกระทงนะคะ
เออ
ดาวไม่ต้องลูกดาวไม่ต้องยังยังกินไม่ได้
เฮ้ย เป็นภาพงามสวยงามมากแม่
ค่ะ
เออ อย่าถือผมถือสาลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแห้ง
อย่าถ่วงอย่าตื่นลูกหลานอย่าถือสมถือสาเด้อ
โอ้ยลูกกับพ่อลูก
ลูกหลานมาลอยกระทง
รอพอพอแล้วพอ
ขอพร จากแม่น้ำคงคาขอขมาแม่น้ำคงคาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป
นอนลงนอนลง
พี่ลีหายหมดแล้วลูกชายพี่ลีกิน <laughs> ยังไม่ได้ลอยเลย
นอนลงก่อนเร็ว สวย
เขาบอกให้นั่งลูกเขาไม่ได้ให้นอนครับ
เออสวัสดีครับขอเสียงด้วยดูพี่
โอ้พี่บัวของเรามารอนานครับมารอนาน
เอายังไง
ไปไปยืนเฮี้ยงหนากันพุ่นเลย
ลอยแล้วเหรอ มาจุดธูปจุดเทียนเหรอ
หมุนหมุนนี่ปุ้ย
มา
จุดธูปจุดเทียนเลยครับ
เอามาขอไฟแช็กหน่อยใครมีไฟแช็กไหนไหนของพี่บัวบาน
บอกบอกนอนน้อยบอกว่าบอกบอกว่าซื้ออย่างนี้มาทำพวกเราเนี่ยนอนน้อยเนี่ยปลาก็ได้กินด้วย
ป้าเป็นตาแสบแต่ดาวซิมเลยเด้อ ให้ให้ดาวชิมหน่อยนะ มันจะอร่อยไหม
นอนชาเขียวค่ะนอนชาเขียว
ของดาวรู้สึกว่าจะหายไปแล้วนี่
จุดจุดจุดหน่อยอันนี้จะเป็นนอนชาเขียวนะคะ
ใครมีไฟแช็ก พี่ดีในกระเป๋า อ่ะเอาเอาเสกในกระเป๋าในกระเป๋าลุงเริ่ม
ว่า
โซโซโซ
ทุกทุกเชือกเลยนะฮะ
ทุกงาน
ระวังโซ่นะพี่ลี
ทุก เดี๋ยวหาไฟแช็กอยู่
ไปรวมตัวอยู่ตรงนั้นน้ำไหลเออตรงนั้นเลย
เออนั่นแหละไปยืนเรียงหน้ากระดานตรงนั้นแล้วก็ลงเลย นี่อยู่ข้างในไหมลูก โอ้รู้สึกว่าโซ่พี่บานนี่จะยาวมากเลยนะนี่
ต้องผนึกไว้ครับ
โอ้โหโซ่นักเลงดูค่ะ
เฮ้ยขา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 
ขาเสกตาโอ้ เห็นป่ะลูก
นี่ไปทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวจุดจุด
จุดเลย
จุดเลยนะจุดเลยทูบเลย
จุดทั้งธูปทั้งเทียนครับทำไมซื่อจังเลย เอาน้ำกันนั่นละเอาจุดเลย โอ้โห ตอนนี้คลิปนี้น่ะมันหมุนอุ้ยปุ้ยไปฮอดสิบห้านาทีแล้วขอจบคลิปก่อนนะคะลืม <laughs> โอเคต่อเลยใช่ไหมเออโหถ่ายนาน
ดาว
ขอกินแล้วครับ
อ่ะ ดาวอุ้ย ดาวเฮ้ยอุ้ย
ขอกินแล้วครับ
อุ้ย
จระเข้ จระเข้พี่บัวยังไม่ได้ยังไม่ได้ลอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้พี่เสกก็จุดก่อน
แค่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 
เฮ้ย เฮ้ยแค่แค่
แค่แค่ โอ้ยแค่
ไปเราหนีไปข้างหลัง ไม่งั้นไม่เสร็จหรอก อ่าไปก่อน
ดาวเห็นแชร์ไหม
ไปก่อนหมูเลยไป
ไปไป อ่ะ แค่นะคะแค่
จุดจุดทุกอันเลย
แค่พี่บัว
จุดทุกอันเลยจุดทุกอัน
จุดจุดสุอันละพร้อมกันละกลับไปลอยพร้อมกันเลย
ช้างลอยกระทงไม่มีครับ มีช้างกินกระทงครับพี่น้อง
ว่าไอ้ดาวไม่ยอมอยู่ดิ
ไอ้ดาวจะกินจระเข้นี่ กินได้ไหมจระเข้นี่โอ้
เฮ้ยเร็ว
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้างลอยกระทงที่เละที่สุดในโลกนะครับ เจอได้ที่นี่
กระทงอะไรนะกระทงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ที่เละนี่แหละถูกแล้ว
<laughs>
เละตุ้มเป๊ะ
กระทงที่เละที่สุดในโลก
ทีมงานหมุนอุ้ยปุ้ยครับ
ไปน้องดาวไปทางนู้นไปยืนรอเลยครับไปยืนรอตรงนู้นเลยมา มาเมลีมา จุดแล้วก็มาน้องดาวไปเป็นตัวแทนเลยไปยืนข้างหน้าเลยไป
มามาให้เตียนมา
รู้สึกว่าดาวจะนิ่งสุดแล้วไป
มามามา มามามาพี่มาพี่ สวัสดีดิ เร็ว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 
โอ้พี่เด้อแขอยู่พี่เด้อ โอ้โอ้ แขผมแขผม แขผมแขผม
โอ้ยของกินได้ลูกโอ้ยของ
พ่อก็คือบอกเอานี่เขียนแอวเอาว่าโอ้ยแม่คนพาย เนาะน้องดาว
ย่านน้องดาวเล่นน้ำ
ไปไปยืนถ่ายอยู่พุ่นแม่พ่อมองร้อยพุ่นแม่ เออเดี๋ยวมูเขากับมาน้ำก้น
แม่อะไรลอยน้ำ
เฮ้ย ข่อยว่าแต่แขลอยน้ำโอ้ โอ้ยน้องดาวกินน้ำพ่อน้องดาวกินน้ำอยู่ ตอนนี้เด็กๆก็ลงน้ำมาแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โหดูพี่โมเมเดินดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โห นานๆพี่โมเมพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอพอแล้วไม่ต้องลงไป มองน้ำมันเป็นค่อยลงไปบ่ได้ขี้ไข่น้ำ เอาล่ะสิได้ลอยบ่กระทงบ่แม่นสิพากันเล่นน้ำซะติบัดนี้ อ่ะน้องดาวยกใส่หัวที่ฐานเอาก่อนครับมามา หนูต้องไปตรงไหนหนูงง โอ๊ย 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 หมุนหน่อยปุ้ยมันเทิงศิลเลยผู้ขา เอ้า
ขอขมาก่อน ให้น้ำคงคา
นี่นี่เลี้ยวมานี่พี่ลี่เลี้ยวมานี่นี่มานี่
เดี๋ยวพี่ก็แม่จับแป๊บ
เขาจับแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ ตายตายตาย ไปมานี่ลูกไล่ไปนี่ มานี่แล้วก็ปล่อยลงไปนี่เลย ไปแล้วไปแล้วน้องดาวกล้วยไปแล้วลูกกล้วยไปแล้วดาว วันนี้เรามาขอขมาแม่น้ำคงคาเรานะคะดูดูน้องดาวไปแล้วดาวไปแล้ว นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะกระทงอย่าหลงทางนะลูกอย่าหลงทางนะลูกอ้าวกระทงลอยไปหาพลอยทองหมดเลยทีนี้ โอ้โหป้าดพี่บัวเขาคือคักขึ้นแน่แต่พี่บัว ระวังนะควันเจียวระวังเด้อ โอ้โหเพิ่นเพิ่นเพิ่นห่าวเด้เพิ่นเห็นหมูหลายเพิ่นห่าวเนาะ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยลูกขยันไปพุ่นไปพุ่นลูกขยัน โอ้เสกเสกเสกไปแล้วเสก ดาวไปแล้ว โอ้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  พี่เลี้ยงทำไมพาน้องดาววิ่งอย่างนั้น โอ้โห
เอาลูกสาวคอยอยู่ไหน ยังดาวยังเป็นทหารยังอยู่นี่ เอาลูกสาวคอยอยู่ไหน ดาวยังเป็นทหารยัง ไม่ผู้สาวกูก็ว่าไปแล้วบนไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วบัน
ดาว ใช่
ไปอะไรดาวเป็นทหารอะไรตอนนี้
พอเลิ่นอ่ะบังกล่องเขาหมดเลย ไม่รู้เรื่องเลย
โมเม่จะป้าน้องแล้วเด้อ เอาพระเอกมาที่นั่นนะพระเอกพ่อท้องมาที่นั่น
ดูน้องดาวมีความสุขใหญ่เลยค่ะ
เบียดกัน
เออนี่ไปแล้ว
ไม่รู้นะว่าเขากดไปให้
พี่ก็จับเฉย
มันคือหมาแท้มันมันมีของดีแล้วบนเนี่ยพระเจ้า โอ้ทำมีปีใหม่มาคือสิมุนอุ้ยกว่านี้ได้นี่กระดาษสำนีก็มุนอุ้ยแล้ว มีปีใหม่มากคือสิคักกว่านี้ได้ปีใหม่
ตัวไหน ตัวนอนหรือตัวนั่ง
อยากมุน
เฮ้ยขาเลยขาเขาเดินนั่น
จอนเนี่ยสามตัวนี่ถือกันแห้งนี่ฮะ โอ้
ไปเบียดไปยังแท้
น้ำก็เต็มใจด้วยน้ำเนาะ บ่ลึกบ่หยังเลยกำลังพ้นเลยน้ำ
น้ำพอดีดีเล่นดีดี มวนหลายเริ่มเริ่มเริ่มอยู่แล้วเริ่มเศร้าเล่นแห้งแล้วแต่นี่เริ่มเอา
จะปล่อยเลยรักจะปล่อยได้เลยรักปล่อยสู้เขาได้เลย ก็บูเอาเลยเลย จับไปครับยกไปจับไปครับ
ลูกสาว
เอาไปอยู่เลยเลย
ยังมา ยังมาตัวผู้มัน ใจเด็ดกว่า
นี่นี่นี่
เอ้ยเป็น สาวกับผู้บ่าวกันเนี่ย
เอายังไงมันกี่โมงแล้วนี่ ไอ้ครูเสียงครูเสือ มันกี่โมงนะครับนี่ ฮะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเดี๋ยว ไปไปพอแล้วมั้ง เดี๋ยวค่ำแล้วครับ
ยังขับรถไปยังนี่
เอาตัวไหนไปก่อนเอาจังไง เอายังไงไปก่อน
ยังขับรถไปยัง
เอาพวกสี่ตัวไปก่อนได้ไหม เนาะเอาพวกสี่ตัวไปก่อนแล้วกลับมาเอาสองตัว
เดินกลับพร้อมกันเลย
ลูกสร้างนี่
กลับก่อนกลับก่อน